สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ 7 นักเตะพรีเมียร์ลีกที่มีโอกาสย้ายทีมในตลาดหน้าหนาว หลังผ่านศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ 7 เกม มีนักเตะหลายคนนะครับทำผลงานได้ดี และอีกหลายคนนะครับก็ยังพอถูไถไปได้ แต่อีกหลายคนก็เริ่มรู้อนาคตของตัวเองแล้วว่าต้องทำอย่างไร หากต้องการลงสนามอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นในตลาดนักเตะเดือนมกราคมนะครับหรือตลาดหน้าหนาว เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เห็นนะครับการย้ายทีมของนักเตะชื่อดัง เพื่ออนาคตในการค้าแข้งของพวกเขาเหล่านั้น และนี่คือ 7 นักเตะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีโอกาสย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ เริ่มต้นที่คนแรกนะครับแฮร์รี่ เคน โอกาสการย้ายทีมของเคนนะครับไปเรือใบสีฟ้ายังคงมีความเป็นไปได้ เพราะตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังประสบปัญหาขาดกองหน้าตัวเป้า ซึ่งอาจทำให้เป๊ปกลับมาเดินหน้าอย่างจริงจังในการดึงดาวเตะทีมชาติอังกฤษไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ก็เป็นไปได้นะครับ คนที่ 2 ราฮีม สเตอร์ลิง ดาวเตะวัย 26 ปี โดนจับนั่งรอโอกาสที่มานั่งสำรองนะครับทำให้มีคำถามว่าเขาจะทนกับสภาพแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน โดยที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่าบาร์เซโลนาสนใจในตัวเขา นี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีนะครับสำหรับสเตอร์ลิง ซึ่งตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทีมใหญ่จากสเปนกำลังต้องการคนที่จะเข้ามากระตุ้นผลงานอันย่ำแย่ ดังนั้นการยืมตัวสเตอร์ลิงไปเล่นที่สเปนนะครับจนจบฤดูกาลน่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจของสเตอร์ลิง คนที่ 3 อัลลัน แซงต์ แม็กซิแมง ปีกทีมชาติฝรั่งเศสนะครับเป็นผู้เล่นคนสำคัญในถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์ค แต่ด้วยการที่สโมสรต้องดิ้นรนเพื่อหนีตกชั้น จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาควรจะได้รับอะไรที่เหมาะสมกับฝีเท้ามากกว่านี้ ไม่ว่านิวคาสเซิลจะอนุญาตให้เขาย้ายทีมออกไปหรือไม่ก็ตาม แต่ถ้าเจ้าตัวยังทำผลงานได้ดีไปเรื่อยๆ เราคงจะได้เห็นบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ ยื่นข้อเสนอให้เจ้าตัวพิจารณาเป็นอย่างแน่นอน คนที่ 4 ดอนนี่ ฟาน เดอ เบ็ค ความผิดหวังของฟานเดอเบ็คเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ภายใต้การคุมทีมของโซชา โดยเห็นได้จากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบียาเรอัล ซึ่งเจ้าตัวนะครับถูกสั่งให้ออกมาวอร์มข้างสนาม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกเปลี่ยนตัวทำให้เขานะครับต้องกลับไปนั่งบนม้านั่งสำรองอย่างเซ็งๆ และที่ผ่านมานะครับมีข่าวว่าเอเวอร์ตันเคยทาบทามฟานเดอเบกนะครับมาแล้วเมื่อปีก่อน ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าในเดือนมกราคมเอเวอร์ตันจะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งทำให้โอกาสที่ฟานเดอเบกจะย้ายทีมก็มีสูงเช่นกัน คนที่ 5 อเล็กซง ลากาแซกสัญญาฉบับปัจจุบันของลากาแซตนะครับกำลังจะหมดลงในซัมเมอร์หน้ารวมทั้งค่าเหนื่อยที่แพงเป็นอันดับ 3 ของสโมสรทำให้มีความเป็นไปได้ในการย้ายทีมมีสูงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นในเดือนมกราคมนะครับน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเดอะกันเนอร์ในการหารายได้จากการขายดาวยิงรายนี้ท่ามกลางข่าวที่รายงานออกมาว่าสโมสรเตรียมดึงตัวโดมินิก คาเวิร์ตเลวินและโอลี่วัตกินนะครับมาล่าตะข่ายแทนในตลาดซัมเมอร์รอบหน้า คนที่ 6 รอส บาร์คลีย์นะครับยังคงอยู่กับเชลซีในปัจจุบันแต่ต้องทนอยู่ในฐานะตัวสำรองแน่นอนว่าโอกาสที่จะเบียดแย่งตำแหน่งกองกลางในทีมของโทมัส ทูเคิลนะครับเป็นเรื่องที่ยากมากดังนั้นนะครับการย้ายทีมในเดือนมกราคมถือเป็นตัวเลือกที่ดีเพื่อให้มีโอกาสในการลงสนามมากขึ้นและคนสุดท้ายนะครับปอล ป็อกบาสัญญาฉบับปัจจุบันของป็อกบานะครับจะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีวี่แววที่จะต่อสัญญาใหม่ทำให้ข่าวเรื่องการย้ายทีมของป็อกบานะครับมีสิทธิ์เกิดขึ้นจริงและถ้าเดือนธันวาคมยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนปีศาจแดงอาจจะต้องจำใจปล่อยป็อกบาออกจากทีมในเดือนมกราคมโดยมีทั้งเรอัลมาดริดยูเวนตุสและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับที่พร้อมจะรับตัวไปใช้งาน ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่ดูคลิปของเราจนจบถ้าหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ